คณะผู้บริหารชุดใหม่ของวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจเพชรบูรณ์ บ้านน้อย อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ไตรรัตน์ยืนยง อธิการบดีวิทยาลัยนอร์ทเทิร์นตาก นายพิธพรวิพิธการ ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบึงสามพัน พร้อมด้วยผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีสารสนเทศเพชรบูรณ์ที่อำเภอบึงสามพัน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีไฮเทคเพชรบูรณ์ที่หล่มสัก ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีไฮเทคสระแก้วและผู้อำนวยการโรงเรียนสมอทอดศึกษา ได้เดินทางเข้าพบนายสมพงษ์มหาวัง ในอำเภอหนองไผ่ เพื่อทำการแนะนำตัวคณะผู้บริหารของวิทยาลัยเทคโนโลยี บริหารธุรกิจเพชรบูรณ์ชุดใหม่ พร้อมกับมอบกระเช้าเป็นเกียรติในการเข้าพบในครั้งนี้ด้วย โดยนายสมพงษ์มหาวังในอำเภอหนองไผ่ได้กล่าวว่าภาคการศึกษาสมัยใหม่จะเน้นเรื่องของคุณภาพ และจุดแข็งของการศึกษาภาคเอกชน จะมีเครือข่ายที่สร้างงานได้ค่อนข้างดี ด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ไตรรัตน์ยืนยง อธิการบดีวิทยาลัยนอร์ทเทิร์นตาก กล่าวว่ามีความพร้อมในเรื่องของการศึกษาและความรู้ความสามารถ และอยากให้เชื่อมั่นด้วยความรู้ความสามารถของคณาจารย์ และบุคลากรผู้บริหาร และเชิญชวนให้ทุกคนได้เข้าเรียนกับวิทยาลัยเทคโนโลยีหนองไผ่ ด้านของนายพิธพรวิพิธการ ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบึงสามพัน กล่าวเพิ่มเติมว่าสถาบันฝ่ายปกครองท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ก็สามารถเรียนภาคสมทบรัฐศาสนศาสตร์กับวิทยาลัยได้ และจากการลงพื้นที่พูดคุยกับสมาชิกอบต.และผู้ใหญ่บ้าน ต่างก็ให้ความสนใจเรื่องการศึกษาเป็นอย่างมาก
พร้อมในเรื่องของด้านการศึกษานะครับ แล้วก็เรื่องของความรู้ความสามารถที่เราน่าจะสามารถให้กับ ประชาชนและคนอำเภอหนองไผ่ได้ ด้วยความพร้อมด้วยความเป็นมืออาชีพ อยากจะให้เป็นแบบนั้นมากกว่า แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเชื่อมั่นในความ ในความรู้ความสามารถของคณาจารย์บุคลากรผู้บริหาร ทุกคน
วิทยาลัย เทคโนโลยีหนองไผ่ของเรานะครับมีความพร้อมด้านบุคลากรนะครับ ความรู้ความสามารถเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ที่จะฝึกหัดลูกๆหลานๆของเราในอำเภอหนองไผ่แล้วก็อำเภอใกล้เคียงครับ ให้มีความรู้ความสามารถประสบการณ์ จบแล้วสามารถไปเป็นเถ้าแก่น้อย จบแล้วสามารถมีงานทำได้นะครับ โดยเฉพาะในบริบทสังคมปัจจุบันนะครับ เศรษฐกิจสังคมนะครับย่ำแย่นะครับ วันนี้ เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่เทคโนโลยีหนองไผ่นะครับ จะเป็นทางเลือกให้กับผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ ส่งลูกหลานมาเรียนที่นี่นะครับ แล้วเราเชื่อมั่นนะครับด้วยความสามารถของบุคลากรครูบาอาจารย์นะครับ ของเรามีความพร้อมที่จะ ให้ความรู้นะครับ ให้ความ มั่นใจนะครับว่าลูกหลานท่านมาเรียนที่นี่แล้วจะจบ ไปแล้วมีงานทำแล้วเป็นคนที่มีคุณภาพครับ